ได้แล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะคนดีคนเดิมไปก่อนเจ็บกดจะแนววันนี้เจมก็จะมาสอนวิธีการรับ skin เพนนะ skin เพนซึ่งเป็น skin เดียวกับเป็นคู่กับเซฟิล่านะที่เป็นตัวสีแดงๆอ่ะนี่อันนี้ เฮ้ยก็ดีนะเป็น skin เพนนะที่ทุกคนบอกว่าโอ้โหเด็กๆเจมเห็นแล้วเจมเลื่อนผ่านบอกเด็กๆบอกโอ้ทำยากพี่ทำยากจริงๆมันไม่ยากเลยมันง่ายมากเลยเจมว่า skin นี้แบบว่า skin อื่นมันต้องรอนะ login แบบว่าเป็น10วันถึงจะได้ skin เนี้ยจะว่าง่ายสุดแหละมาดูเงื่อนไขกันนะเงื่อนไขก็คือนี่นะ เล่นกับเพื่อนได้รับบวก1แล้วก็ชวนเพื่อน1คนได้รับ5คะแนนอันเนี้ยเจมจะบอกก่อนว่าอธิบายก่อนบางคนแบบเฮ้ยพี่ทำไมเล่นกับเพื่อนไม่เห็นมันได้เลย คือเล่นกับเพื่อนหรือชวนเพื่อนนะต้องเป็นเห็นป่ะดอกแดงนะข้างล่างเห็นป่ะก็คือคนที่ไม่ได้เล่นนานนั่นเองก็คือคนที่เป็น ไอโพแดงอ่ะก็คือถ้าเราเล่นกับเขาอ่ะ1เกมจะได้1แต้มถ้าเกิดชวนกลับมาเล่นก็จะได้5แต้มนะจำกัดได้ ไอชวนเพื่อนเนี่ยจำกัดได้5คนนะ ก็จะได้25แต้มถ้าใครมีเพื่อนที่แบบเลิกเล่นไปนานก็บอกเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยก็ให้โหลดเกมแล้วก็ชวนกลับมาเล่นใหม่นะก็5คนก็25แต้มแล้ว ก็ง่ายๆนะ อันนี้ก็คืออันแรกก็คือเล่นกับเพื่อนที่เป็นหัวใจสีแดงเนี่ยโพแดงเนี่ย30เกมถึงจะได้นะให้ครบ30เกมสำหรับใครที่แบบไม่มีเพื่อนที่แบบว่าชวน เล่นนะจริงๆเราก็หาง่ายๆนะถ้าแบบว่าเพื่อนไม่มีก็หน้าโลกนะถ้าแบบว่าคนไหนที่เป็นดอกแดงก็แบบว่าทักไป add เพื่อนไปแบบว่าพาแบบว่าช่วยเล่นหน่อยอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าถ้าใครมีเพื่อนอยู่แล้วก็มันง่ายมากเลยนะก็ ถ้าจะให้ไวที่สุดก็คือเล่นนี่โหมดนี้เลยที่เป็น patch ที่อัพ patch ใหม่มันคือโหมด3-3 3-3เนี่ยปกติเนี่ยมันก็จบไวมากแล้วซึ่ง patch เนี้ยมันมีแบบว่ามังกรจะมี2สีก็คือเป็น ไฟกับน้ำแข็งก็คือถ้าไฟเนี่ยใส่ป้อมหรือว่าคนน่ะเลือดมันจะลดเรื่อยๆนานมากนะดีไม่ดีแพ้เลยด้วยซ้ำแต่น้ำแข็งเนี่ยมันก็เหมือนฟอสเตียวเซียนอะวงเท่าเนี้ยวงเท่าหน้าจออะถ้าวางไปคือถ้าโดนป้อมโดนฟอสถ้าโดนคนก็คนโดน slow แล้วก็แข็งด้วยโอ้โห ซึ่งแบบว่าหมดเนี้ย แป๊บเดียวจบนะ3-5 นาทีแค่นั้นเองนะ ก็คือก็ถ้า3-5ตีง่ายๆเลยเกมหนึ่งนาน5นาทีอะ5นาทีก็เกมหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็3 6 12อะชั่วโมงหนึ่ง12 เกม2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง24ตีไป ง่ายๆเลย2 ชั่วโมงครึ่ง เล่นกับคนที่มีดอกแดงเท่านั้นนะ2 ชั่วโมงครึ่งก็ได้แล้ว skin นะซึ่งเจมทำแป๊บเดียวเสร็จ ก็คือถ้าเรามีเพื่อนที่รู้ใจกันแป๊บเดียวนะจริงๆมัน3 นาทีจบ เน้นเอามังกรเอามังกรแล้ว skill ใส่ป้อมใส่คนแป๊บเดียวจบนะ ก็นี่นะแล้วเราก็จะได้เป็นเพน skin นี้มา ถ้าเป็น skin ฟรีง่ายๆนะสำหรับเจมมองว่ามันง่ายๆนะ ถ้าใครไม่มีเพื่อนเล่นนะอันนั้นนะอาจจะยากนิดนึง ก็ประมาณนี้นะผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่า skin มันจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนไปชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ๊กกี้กุ๊กกี้ครับช่องเจมด้วยนะแต่ก่อนไปนี่เจมก็จะมาให้ดูพลังแฝง item แล้วก็ rune นะ rune ที่ใช้นะครับผมเพนก็จะเป็นอันนี้เลยเซตนี่เป็นเซตนี้นะ เป็น Strength Desolate แล้วก็สปิริตนะเราเน้นแรงอย่างเดียวนะเพราะเพนเป็นตัวที่ฟันแรงเราก็เอาแรงเข้าไปนะก็คือแบบว่าดาบเดียว2ดาบจอดนะ นี่เฟี้ยวเฟี้ยวก็เมื่อกี้ได้อย่างละ10นะ Strength Spirit Strength แล้วก็ Desolate 10 เม็ดนี้คือดิ้นแน่นอนนะจ๊ะ ส่วน item เนี่ยจะว่าเซตนี้ก็น่าจะดีที่สุดนะมัน เพนเป็นตัวที่ฟาร์มไวอะไวแล้วถ้าแบบว่าฮิลแล้วถ้าเราออกยิ่งออก item ที่แบบว่ามันอึดอะมันก็ได้แบบว่าโหลื่นไหลอะเป็นปลาไหลเลยนะจ๊ะนี่เซตนี้ก็น่าดีสุด อันนี้ก็จะได้เกาะ150นะ แล้วก็ถ้าแบบว่ามันโดนตีเยอะๆมันก็จะทำ damage โดยการที่ระเบิดตัวเองนะเพ เพ แตก แล้วอันนี้ก็เป็นนี่ได้เกาะอย่างเดียวอันนี้ได้เลือดด้วยนะลดเกาะเป็นลดเกาะคู่นะอันเนี้ยเพราะว่ามันได้ ผลเนี่ยเจาะเกาะ75ถ้าใครที่แบบอยากได้เจาะเกาะเยอะกว่านี้ให้เปลี่ยนรองเท้านะเปลี่ยนรองเท้าเป็นนี่อันนี้เลย เป็นรองเท้าเจาะเกาะเวทนะ ส่วนที่แบบว่าจาไหนเจอซีซีเยอะก็ให้ออกรองเท้าเป็นการซีซีอ่ะน่าจะดีสุดแล้วแล้วก็ออกมงกุฎ หรือว่าถ้าแบบว่าเกมนำเยอะๆเราก็ออกอันนี้ไปก่อนเลย แล้วสุดท้ายจะเป็นอะไรก็ได้เป็นโอฟไปเลยก็ได้ถ้าแบบว่าเราออกของ2ชิ้นอันนี้ได้ไวนะ เราก็จะออกโอฟไปเลยแล้วแบบไปล้วงหลังแล้วกดโอฟแล้วก็กด skill ออกประมาณนี้ อันนี้อยู่นะขึ้นอยู่ในสถานการณ์นะ ถ้าเราเกิดหนักๆเราฟัน2ทีตายแล้วก็เอาของที่สามารถช่วยตัวเองออกมาได้ดีกว่าอันนี้ถ้าเราแบบเกิดหนักเราไม่ต้องออกมงกุฎก็ได้เอาเกาะเกิดไปเลย ก็คือแบบโอ้โห ไม่ต้องตายกันละทีเดียว เจมส์ก็เซตอันนี้ไปก่อนนะแล้วดูสถานการณ์ในเกม ส่วนพลังแฝงเซตนี้เลย เจมเพิ่งเซตไว้ ก่อนที่จะไปเล่น ก็เซตนี้เลยนะเอาแรงนะเจมเน้นแรงเดียวการนี้ก็จะได้เป็นนี่นะ การโจมตีจะเพิ่มพลัง <coughs> โจมตีเวทเสียหายเป็นเวทนะ50ต่อเลเวลอันนี้ก็เป็นพลังโจมตีเหมือนเดิมพลังโจมตีเวทอันนี้ curse สำหรับเจมเนี่ยเจมมองว่า curse เนี่ยน่าจะแรงสุดๆละ และอันนี้สีเหลืองก็จะเป็นนี่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 3% นะและอันนี้ก็เป็นเจาะเกาะเวทบวกเจาะเกาะธรรมดาคือฟันหน้าแตกแน่นอนอ่ะก็นี่นะเป็นแนะนำนะทั้ง 3 อย่างพลังแฝง rune แล้วก็ item ไปแล้วเราไปดูกันในเกมนะว่า skin นี้จะเป็นไงและจะโหดขนาดไหนไปเจอกัน
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
อุ้ย โอ้โหเปลี่ยนแค่ skin นะ
Prepare to engage.
เท่นะชุดมันเป็นสีแดงอ่ะมันชุดเดียวกับไอเซลฟิล่านะ แต่ว่าสีน่าจะเป็นไอ้นี่
I can't believe I'm the teacher now.
ping เจมน่าจะเสถียรนะเนื่องจากเจมไอ้นี่มาใหม่ละตอนนี้แหละโดนกูแน่
Let the dance begin.
แตกสวย ไม่สวย
Keep your mouth shut! I will never return to Rotai.
เปลี่ยนแค่ skin นะถือว่าก็สวยดีนะ ปกติตัวมันจะออกสีฟ้านะ
โอ้โห
แต่อันนี้มันจะออกเป็นสีสีชมพูเหลืองอ่อนหน่อย
First blood.
Music is invigorating, isn't it? Objection overruled. Free your soul. Please, keep your mouth shut. The flesh is a burden.
An enemy has been defeated.
โหเร็วมาตายหมดเลยนะ
บูได้
Free your soul.
You have defeated an enemy.
Keep your mouth shut.
ได้ตายเนี่ย
Free your soul.
ได้ละ
Enemy has been defeated.
มันไม่รู้หรอว่าพวกเราเวทบูเสร็จมันก็ต้องลงมาล่างวะ
Keep your mouth shut. Free your soul. Objection overruled. I can't believe I'm the teacher now. Free your soul.
มังกรใหญ่มังกรใหญ่
Please, keep your mouth shut. Objection overruled. Free your soul.
มีติดอ่อน
ใจเย็นนะรีป่าก่อนรีป่าก่อน
โอ้
มีอะไรป่ะตรงนั้น
Please,
กี่ตัว
keep your mouth shut.
อยู่ในพุ่มมิเตอร์อยู่ในพุ่ม
Ready.
แต่เราห้านะเราห้านะมาเกมมา
Free your soul.
ได้มาอยู่มาอยู่มาอยู่เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ มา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  ดูหน่อยดูฟอเรนหน่อย
พอสาม เรื่องสี่
You have defeated an enemy.
Is a burden.
An ally has been defeated.
Free your soul.
Retreat!
Double kill!
ถอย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  double kill
Triple kill!
triple kill
Flesh is a burden.
จึงแน่
Objection overruled. Ready. Keep your mouth shut. Objection overruled.
ลุยลุยกลาง
The audience here is top
กลางกูมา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 ไหวปะ
มีแฝงอะไรเตอร์
notch.
เสียคอไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เริ่มเป็น
An enemy has been defeated.
อ้าวตายเลยเตอร์
I will never
ล็อกโคตรนานเลย
The flesh is a burden.
An enemy has been defeated.
เข้าบูชัดปะน่ะมันเข้าบูชัดปะน่ะ
Good listeners are much more rare than good performers. The flesh is a burden.
ใจเย็นนะเบลรีฟาร์มก่อน
ปิดบนใช่ปะ
Objection overruled.
มาดิ
The flesh is a burden.
เฮ้ย
Bloodbath!
เชี่ย แม่งบักใส่เจมอ่ะทุกคน มันแบบว่าตาตวงตวงอาลูอาลูมาเลียตาตวงตวงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
The flesh is a burden. Free your soul. The flesh is a burden. Objection overruled.
กูไม่มี
Please, keep your mouth shut.
เดินติดแล้ว
An enemy has been defeated.
ถอยมาเบล
Objection
นะนี่วะ
โอ้โห
เอาอยู่เอาอยู่
มาอยู่มาอยู่
Down.
แล้วอ่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮีย โอ้โหอย่าเก่งเกิน โอ้พระเจ้าโอ้ my god
Your soul.
Ultimate.
Ready.
เชื่อของจริงจัด
Your team has destroyed
เพนมันคือแบบว่าตัวปัญญาอ่อนนะทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้คือแบบว่ามันวิ่งเข้ามา7ตัวเจมฟันทีอะ
Your team has destroyed a tower.
ดาบอนาถใต้สะพานลอยหมดอะ
Ready.
เนี่ย skin ใหม่มันเปลี่ยนแค่ตัวนะมันไม่เปลี่ยน skill นะ
Free your soul.
สวยจัด มันก็แปลกตานะแปลกตาไปอีกแบบคือเลือกมาตอนแรกนึกว่าเป็นไอ้นี่นะเป็นอะไรนะ
บิ๊กซู
ลิกเตอร์กับไอคิวเลนนะเหมือนกันเลยเมื่อกี้เป๊ะเลยอะ
Free your soul. The flesh is a burden.
Legendary.
แรงเกิน
Keep your mouth shut.
คือสองหมับนะเมื่อกี้เฝ้าพระอินเลยอ่ะเอ้ยไปอยู่
โอ้ยห้าวิ
อุ้ยเบลไม่คอวะไม่มีเหรอ
ห้าวิห้าวิ
Ultimate is not ready.
The flesh is a burden. Ready. Free your soul.
มีวันเอ๋อวะเนี่ย
The flesh is a burden. Free your soul.
Onslaught.
Overruled.
อันนี้เราออกโอบได้เลยนะเพราะว่าเราแรงมากแล้วอะ
The flesh is a burden.
Ultimate is not ready.
ห้าวิอดใจรอนิดนึง
Free your soul.
เบลเห็นข้างบนปะ
ไปดูมีฟิกอะโดดได้ปะ
Ready.
โอ้ย
โดดไปแล้วฟิกไปแล้วช่างมันปั่นปะ
Objection overruled.
เบล
An ally
เรียกว่า
<laughs>
has been defeated.
<laughs>
ช็อตโยนนี่หว่า
Keep your mouth shut.
โย
The flesh is a burden.
Bloodbath.
Ready.
คือตานี้เจไม่ต้องเล่นเลยก็ได้เนี่ย
The flesh is a burden.
สบายจัด
Please, keep your mouth shut.
คือตัวมันฟาร์มไวจัดเลยทุกคนมันฟันตัวละทีอ่ะ
Objection overruled.
โคตรปัญญาอ่อนนะเอาจริงถ้านี่ขนาดมันแบบโดน nerf นะมันไม่ได้โดน nerf ไอเนี่ย มันไม่ได้โดน nerf ไอ skill นะแต่ว่ามันโดน nerf item นะปกติแหวนกับแหวนนี่มันยังเก่งเลยนะ
The flesh is a burden. I will never return to Loki.
อือหือ
Legendary!
Free your soul. Objection overruled.
ว้า
Your team has destroyed a Tower. Legendary. Dominating.
จริง
Ultimate.
นี่ขนาดมีโอฟนะมีโอฟยังไม่ได้กดเลยอะ
Objection overruled.
Double kill.
ให้โอกาสก่อน ให้โอกาสก่อนให้โอกาสก่อน
Your team has destroyed a tower.
The flesh is a burden.
An enemy has been defeated.
Objection overruled.
Retreat!
ให้โอกาสมันก่อนให้ โอกาสมันก่อนให้โอกาสมันก่อนสวย
Your tower has been destroyed.
Attack Slayer!
Your team has destroyed a tower.
คือเราต้องมีโอกาสเราต้องแบบว่าอภัยให้กันนะคือเมื่อกี้จบได้แล้วล่ะแต่เจมแบบว่า
Keep your mouth shut!
มันแบบว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
The flesh is a burden.
ได้ทำป่ะนะตรงนั้นได้ทำป่ะได้
Shut down.
ทำ ด้วย
An enemy has been defeated.
อะไร
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Keep your mouth shut!
ทีเดียวเยี่ยวราดน่องเลยวะ
Legendary!
The flesh is a burden. Ready. Free your soul.
โอ้ยโอ้โหโดนอะไรไม่รู้ขัดเมื่อกี้
Tower has been destroyed. An ally has been defeated.
It was a matter of time.
จบเดี๋ยวจะเป็นคนปิดฉาก
Ultimate!
Shut. Objection.
Shut down!
<laughs> เจมร้อยนี่ตายนะเมื่อกี้
Enemy double kill! Victory!
เป็นไง ก็ตัวมันเจมว่าเก่งนะตัวมันค่อนข้างเก่งแล้วก็แบบฟาร์มไวมากๆนะนี่ขนาดแบบว่าเราจบได้นานแล้วแต่เจมไม่ได้อยากจบนะ เจมอยากจะแบบว่าขอฟันอีกสักหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ โหดจัดกันนี่นะ รีวิว skin เพนนะซึ่งนี่ถ้าใครอยากได้ฟรีนะก็ดูนะทำตามวิธีต้นคลิปนะได้แน่นอนนะและได้ไวด้วยแป๊บเดียวนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงมันประมาณ5นาทีจบใช่ไหม ประมาณมันได้ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะมันได้ประมาณ12เกมประมาณนั้นถ้าจบไวหน่อยก็อาจจะเยอะกว่านั้นก็ประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่ง คือการันตีอ่ะ2ชั่วโมงครึ่งคือได้แน่ๆนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแก้กับช่องเจมด้วยนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะถ้าเกิดว่าใครอยากชมคลิปตัวอะไรนะก็สามารถเม้นบอกกันได้นะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีครับ